สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง พี่น้องครับมื้อนี้รายการเปิดราคาควายของช่องเก้าชนะจนมาอยู่ที่บ้านโนนไร่ครับเป็นทุ่งนาของบ้านโนนไร่ติดทางรถไฟครับพี่น้อง อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ระเบียบนะครับเนาะ
จ้ะ
แม่ระเบียบก็สิมีควายมานำเสนอพี่น้องอยู่สี่โตวครับเดี๋ยวให้แม่ระเบียบแนะนำโตวจักหน่อยครับผม
แม่แม่ระเบียบ
แม่ ครับผมอยู่บ้านใดเนาะ
บ้านต้นเป้าค่ะ
ดอนเป้าเนาะครับเนาะครับบ้านเหลื่อมเฮานี่แหละเนาะครับ
จ้า จ้า
ครับ แม่ระเบียบมื้อนี้มีจังใดสิมานำเสนอพี่น้อง เป็นควาย
เป็นควายนี่แหละจ้ะ
ควายผู้เนาะ
จ้ะควายผู้
อืม
สี่ตัวนี่แหละ
สี่โตเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ สองตัวแรกคือนี่เนาะครับเนาะคู่นี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คู่นี้ห้องไว้เท่าใดล่ะครับนี่
แสนห้า
แสนหาเนาะ
จ้ะ
ควายจักปีแล้วแม่
สี่ปี
ควายสี่ปีทั้งสองตัวเลยบ่นี่
สี่ปีก็ห้าปีอีกตัวตัวหนึ่งห้าตัวหนึ่งสี่
โอ้ โตโตไกลๆพุ่นเนาะโต
จ้ะห้า
ดูแม่
พุ่น
ปี
ดูเนี่ย
ห้าปีตัวนี้สี่ปีเนาะ
จ้ะ
ครับห้องไว้เท่าไหร่ก็แสนห้า
แสนห้า
ต่อรองได้บ่ล่ะครับนี่
ได้จ้ะ
อืมต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
ครับให้โทรเข้ามาถามมาต่อรองมึงเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วมีตัวใดอีกบัดที่นี่
สองตัวน้อยนู่นล่ะ
โอ้นี่สองตัวน้อยนี่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ เอ็ดนี่แม่ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
จ้ะ
อันนี้ก็ต่อรองได้
จ้า
ครับต่อรองได้คือกัน
จ้า
ครับพี่น้องก็สิเป็นควายเกรดควายเนื้อนะครับเนาะเป็นบ้านๆควายเกรดควายเนื้อ
จ้ะ
ครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมึง แล้วหาเที่ยขายพี่น้องเพิ่นอยากได้แบบยกทั้งสี่โตนี่เป็นจังไดสิต่อรองได้บ่ลดได้คือกันอีกเนาะ
ได้จ้ะ
ครับ อยากได้แบ่งก็ได้ยกไปก็ได้
จ้ะ
หาเที่ยเพิ่นอยากได้ตัวเดียวเดีย
อะโลโล
ตัวเดียวตัวเดียวเอาเวลา
อะโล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 
ตัวเดียวก็ได้
ตัวเดียวก็ได้เนาะ
โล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 
อืมครับพี่น้องครับ
อืม
สิแบ่งเอาตัวเดียวก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับคลิปนี้ก็สิสั้นๆเด้อครับพี่น้องก็ถือว่ามีควายผู้ครับสี่โตนำเสนอพี่น้องครับมื้อนี้ให้พิจารณาเมืองหาพี่น้องต้องการควายไปขุนต่อนะครับเนาะก็สามารถโทรเข้ามาหาแม่ระเบียบได้ครับผมสุดท้ายก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนสวัสดีครับขอบคุณครับแม่ระเบียบครับ
สี่
ครับ
อ้าวบักลาเว้าบ่
เว้าด้วยล่ะ
คนรอแม่